เชื่อก็ได้ยิน อยู่ที่นี่นะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแปลกๆเนี่ย เมืองไทยรับหมดเลย เมืองไทยรับหมดเลย พี่น้องครับ ผม เมื่อคืนเมื่อวานนี้เพิ่งคุยนะครับ มีผู้รับใช้คนหนึ่งในเครือของผู้จัดงานนี่แหละ เขาเคยอยู่ในเครือ เขาอยู่ใน เป็น เป็นอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ท่านนี้ ถ้าผมเอ่ยนามขึ้นมา เราทุกคนคงรู้รู้จักดีนะครับ อาจารย์ท่านนี้ก็ต่อต้านเบนนี่เฮน เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับคนที่ไม่เป็นเพนเทคอสต์ต่อต้านคนที่เป็นเพนเทคอสต์นะครับ ไม่ใช่ หรือว่าไม่เกี่ยวข้องกับคนที่ไม่เชื่อในฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ต่อต้านคนที่เชื่อในฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่น้องครับ อย่างที่เราเพิ่งร้องไปนะ เราทุกคนเชื่อในฤทธิเดชของพระเจ้า ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราแต่ละคน เราอยู่ที่นี่ได้ทุกคน นี่คือการอัศจรรย์นะครับของเราแต่ละคน คนบาปที่มาเชื่อในพระเจ้าได้ นี่คือฤทธิเดชของพระเจ้าที่แท้จริง ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราควรจะพิจารณาเนาะ ผมไม่ ไม่กำลังไม่ได้บอกว่าถ้าพี่น้องอยากจะไปดูอย่าไป ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่น้อง ผมคิดว่าเราเป็นนักศึกษา เราควรจะใช้วิจารณญาณในการที่จะไป จริงๆแล้วอาทิตย์หน้าถ้าใครอยากไปเดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวอาจารย์พาผมพาไปนะครับ พาไปแล้วเราไปดูด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นเมื่อเรากลับมา เราจะคุยกันเรื่องนี้ด้วยกันได้ เพื่อเราจะได้เรียนรู้ใช่ไหมครับว่าสิ่งที่เราเรียนจากพระคัมภีร์เนี่ยเขาสอนหรือเปล่า เป็นยังไงบ้าง มีคำถามไหมครับ
เคยมีคนถามว่า ถ้าถ้าเบนนี่เบนนี่ฮิน fake หรือเป็นของปลอมเราจะมองเห็นจากการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน
ครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อในในคลิปนะครับวิดีโอถ้าถ้าพี่น้องไปดูนะครับ มี มี เขาเรียกอะไร ผู้ร่วมงานของเบนนี่ฮิน หรือว่าอดีตผู้ร่วมงานของเบนนี่ฮินคนหนึ่ง ซึ่งเขาให้สัมภาษณ์ โอเค เราต้องฟังหูไว้หูนะครับตรงนี้นะ ผมผมบอกตรงนะ แต่เขาบอกว่าใน สามสิบ ปีที่เขาทำงานกับเบนนี่ฮินเนี่ย ไม่มีแม้แต่รายเดียวนะกรณีเดียวที่สามารถที่จะ ยืนยัน ได้ว่าการรักษาเกิดขึ้นจริง เขาพูดแรงนะครับ สามสิบปีที่เขาทำงานกับเบนนี่ฮินเนี่ย ไม่มีแม้แต่รายเดียว ที่เขาเองคนภายใน สามารถยืนยันได้สิ่งที่อาจารย์คาร์ลนำมาเสนอเกี่ยวกับเจ็ดสิบหกคนเนี่ย เขาให้ชื่อได้แค่ห้าคน และห้าคนนี้ไปตรวจสอบแล้วหลังจากนั้นปีหนึ่งก็ยังไม่หายและผู้หญิงคนหนึ่งตายเพราะโรคของเขา ตายเพราะโรคของเขา นะครับมีอีกเยอะครับเด็ก ซึ่งอยากจะขึ้นไปบนเวทีเพราะว่าเขาอยากจะให้เบนนี่ฮินแค่อธิษฐานให้เขาฟังเด็กอายุประมาณ สี่ห้าขวบนะ ตอนนั้น อยากจะขึ้นไปแต่เพราะเขาเป็นโรคที่จากภายนอกเนี่ย มันเห็นได้ชัดว่ามันรักษาไม่หายแน่นอน เขาก็ถูกสกรีนไม่ให้ขึ้น ไม่ให้ขึ้นอันนี้ไปดูได้นะครับเดี๋ยวในในคลิปวิดีโอ มีเด็กคนหนึ่งซึ่งตาบอด รู้ว่าตอนแรกๆเนี่ยตาก็จะมองไม่ค่อยเห็น ขึ้นไปบนเวทีเบนนี่ฮิน บอกว่ารักษาหายแล้วแล้วเขาจะตั้งกองทุนเพื่อจะสนับสนุนเด็กคนนี้ให้ไปเรียนสูงๆแต่หลังจากนั้น พ่อแม่ก็พยายามติดต่อ เพื่อจะ มารับทุนอะไรที่เขาพูดเนี่ยนะครับติดต่อไม่ได้ครับ เด็กคนนี้ในในตอนที่เขาสัมภาษณ์อีกทีนึงก็ยังตาบอดเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับ ว่ามีการรักษาเกิดขึ้นครับในปัจจุบันพี่น้องบางคนอาจจะลูกสาวผมเอง ลูกสาวผมเอง ก็ถือว่าพระเจ้ารักษา เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อว่ามีการรักษาในปัจจุบัน มีครับยังมีอยู่พระเจ้ายังรักษาคนได้ ปัจจุบันได้ผ่านคำอธิษฐานแห่งผู้เชื่อ นะครับแต่สิ่งนี้ไม่ใช่หลายคนเรียกเบนนี่ฮินว่าเป็น ผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จและผู้รักษาโรคที่เทียมเท็จนะครับ พูดแรงงั้น ผมเก็บไว้ตรงนี้ก็แล้วกันให้เราไปพิจารณาดูเองแล้วกัน
ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่มีคนรักษาให้หายจริงในช่วงของเบนนี่ฮิน ก็เมื่อมี พี่น้องคริสเตียนก็เป็นเป็นร้อยเป็นพันมาร่วมกันอธิษฐาน ก็ หากมีการอัศจรรย์มีการรักษาโรคแบบอัศจรรย์ไม่น่าจะแปลกใจ เพราะพระเจ้าทรงทรงรักษาคนผ่านการอธิษฐานของเรา แต่ ส่วนเบนนี่ฮินก็เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ให้รักษาโรคและไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็หลายครั้งก็ ชีวิตของเราอาจจะ ผิดพลาดไปแต่พระเจ้ายังทรงเมตตาเรา ก็แล้วเมื่อมีคนไปไปเชื่อและไว้วางใจในเบนนี่ฮินเพื่อการรักษาโรคแล้วคนนั้นก็หายจริง ก็ การรักษานั้นก็มาจากมือของเบนนี่ฮินหรือมาจากพระเจ้าก็ก็มาจากพระเจ้า แต่เหมือนที่อาจารย์นาที พูดเมื่อกี้เองก็ พิสูจน์ยากนะครับที่เบนนี่ฮินก็รักษาโรคอย่างอย่างแท้จริง แล้วมี มีบางคนมาถามว่า ก็ ถ้าเบนนี่ฮินก็ทำการอัศจรรย์ที่แท้จริงหรือขับผีหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นก็เป็นหลักฐานที่เขาถูกเจิม ถูกเจิมของพระเจ้าใช่หรือไม่ เพราะเมื่อเราดูในพระคัมภีร์ เราพบว่าไม่ใช่ทุกคนที่ทำการอัศจรรย์หรือรับใช้พระเจ้าในนามของพระเยซูเป็นที่ยอมรับของของพระเยซู เมื่อเราดูในมัทธิวบทที่เจ็ดครับข้อที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสองและยี่สิบสาม เรา พบคำพูดของคำตรัสของพระเยซูว่า เมื่อถึงวันนั้นมีคนจำนวนมากร้องแก่เราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ได้เผยพระวจนะในพระนามของพระองค์และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์และได้ทำการแห่งฤทธานุภาพมากมายในพระนามของพระองค์ ไม่ใช่เหรอ เมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกเขาว่า เราไม่เคย รู้จักพวกเจ้าเลย เจ้าผู้ทำชั่ว เจ้าทำ เจ้าผู้ทำความชั่ว จงไปเสียให้พ้นหน้าเรา นี่คือคำพูดของพระเยซู ให้เราเราอยากพิสูจน์ว่าก็อาจารย์คนไหนก็ มาจากพระเจ้าก็ไม่ต้องไปดูที่การอัศจรรย์ แต่ ต้องไปดูว่า อาจารย์คนนั้นก็สอนตามพระคัมภีร์หรือไม่ มีมีคำถามอะไรอีกไหมครับ
ครับ อย่างที่บอกไปนะครับถ้าพี่น้องเราจะ อาทิตย์อาทิตย์ที่เขาจะมาวันที่สิบถึงสิบสองเนาะเรายังไม่แน่ใจว่าเบนนี่ฮินจะขึ้นทุกวันหรือไม่ทุกคืนหรือไม่ถ้าไปกลางคืนเนี่ย ฟรีนะครับไปฟรีนอกจากอยากจะไปนั่ง section วี ไอ พี ต้องจ่ายหมื่นหนึ่งโอเคไหม นะครับแต่ถ้าไปดูข้างนอกเนี่ยได้นะครับไม่มีปัญหา นะก็คิดว่าไม่มีใครอยากไป วี ไอ พี นะ นะฮะ แล้วก็เราเราอาจจะจัดไปได้นะครับในคืนนั้นแต่ขอให้เราครับผม
ค่ะอยากให้อาจารย์เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นของ ตัวการล่วงละเมิดทางเพศที่ทราบ
โอเคครับ ประเด็น คืออย่างนี้ ใน ภรรยาเขาฟ้องหย่า นะครับ เป็นเหตุ รายละเอียดทั้งหมดไม่ได้ออกมา เพราะว่ามันเป็นสำนวนของคดีเนาะ แต่เท่าที่เราทราบคือมันมีการผิด ร่วมประเวณี แล้วก็มีการทำ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ การ ล่วงเกินทางเพศกับเด็ก นะครับ ในแอฟริกา รายละเอียดเราไม่แน่ใจว่าทั้งหมดคืออะไร นะฮะ แต่ว่า เบนนี่ฮินก็ได้กล่าวว่าเขากับภรรยาหลังจากฟ้องหย่ากันเรียบร้อยแล้ว เขาก็คืนดีแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ ผมก็เห็นด้วยว่าเป็นสิ่งที่ดีที่มีการคืนดีกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับ แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องก็ต้องมันมันเห็นภาพถึงสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นคือผู้ใช้ผู้รับใช้ล้มลงได้ครับ และโดยพระคุณพระเจ้าแน่นอนครับ พระคุณพระเจ้าสามารถที่จะเยียวยารักษาผู้รับใช้ที่ล้มลงได้นะครับ ในด้านนี้ ถ้ามันเป็นการที่นั่นจริงๆ เพราะฉะนั้นผมถึงไม่ค่อยอยากจะเอาประเด็นนี้ขึ้นมาพูดมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่คิดว่าเราเรามันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ถ้าเขาซึ่งเราก็ไปอ่านใจเขาไม่ได้ว่าเขาเขา มีการคืนดีจริงๆ หรือว่าเป็นการคืนดีทางทางการค้า ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าเขายังหย่าอยู่เนี่ยคนก็จะไม่มาดูเขา นะฮะ แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงแต่โอเคเราถือว่า ถ้าเป็นคืนดีก็ดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ครับถ้าถ้าสมมุติว่ามีคนต้องเอ่อเราถ้าเรารู้เมื่อไหร่นะครับว่าเบนนี่ฮินจะขึ้นเมื่อไหร่ นะครับในวันระหว่างวันที่สิบถึงสิบ สิบสองเนี่ยคืนนั้นเราอาจจะจัดคนไปด้วยกันนะครับแล้วก็ไปดูด้วยกัน สำหรับคนที่ยังสงสัยสำหรับคนที่ยังอยากจะเรียนรู้มากขึ้นว่าเขาทำอะไรจริงๆจริงๆแล้วถ้าพี่น้องไปดูคลิปวิดีโอเขาดูได้กันหมดนะครับว่าเขาทำอะไรบ้าง เนาะในใน ในที่ประชุมของเขานะครับแต่ว่าถ้าอยากจะไปดูจริงๆผมว่าไปดูได้ ไปดูนะครับ พี่น้องครับอีกทีนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเราไม่ได้ต่อต้านการรักษาโรคนะครับ เราไม่ได้ต่อต้านแม้กระทั่งการ พยากรณ์ เราไม่ได้ต่อต้าน แม้กระทั่ง ชีวิตซึ่งอาจจะล้มลงไป ใช่ไหมครับไม่ได้ต่อต้านนะครับ เพราะว่าผู้รับใช้ทุกคนที่นั่งอยู่ที่สามารถล้มได้ทุกคน เห็นไหมครับ เพราะงั้นสิ่งที่เราพูดเนี่ยอย่าเข้าใจผิดผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยกันโดยเฉพาะหลายคนที่อาจจะ มีแนวโน้มนะผมว่าผมเข้าใจนะครับว่านั่งอยู่ที่นี่เนี่ยบางทีเราอยากจะเชียร์เบนนี่ฮินแต่เชียร์ไม่ได้เพราะว่าบรรยากาศไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าใจนะครับ แต่ผมอยากให้เราพิจารณาในฐานะที่เราเป็นผู้ที่บอกว่าเราเชื่อในพระคัมภีร์นะ ว่าสิ่งที่เขาสอนทำใจให้เป็นกลางในด้านคำสอนของเขากับคำสอนพระคัมภีร์กับพระคัมภีร์ สิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่เขาสอนพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็สิ่งที่ชีวิตผลลัพธ์ที่เขามีออกมา ชีวิตที่เขาเจริญรุ่งเรืองระหว่างที่คนที่ถูกเขาหลอกเนี่ยจมอยู่ในความเศร้าหมอง ผมขอเล่าอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีเด็กอินเดียคนหนึ่ง พ่อแม่เขาพาเขามาบนเตียงนอนที่ประชุมของเบนนี่ เพราะเขาอยู่ในช่วงสุดท้ายของมะเร็งแล้ว มะเร็งในสมอง เขามาเบนนี่ฮินไม่ค่อยทำอย่างนี้บ่อยครั้งนะครับ แต่เขามาปุ๊บเขามาวางมืออธิษฐานบนเด็กคนนั้น แล้วบอกว่าเด็กคนนั้นมะเร็งเนี่ยหายแล้ว พ่อแม่แน่นอนครับดีใจ เซ็นเช็ค หรือว่าทั้งๆที่เขาก็จน เขาก็ให้เดือนละสองไมล์เขาก็ไป หลังจากนั้นนะครับ สามเดือน เด็กคนนั้นเสียชีวิต เด็กคนนั้นเสียชีวิตครับ แล้วก็มีคือก่อนที่เขาจะระหว่างทีวีก็ไปทำสัมภาษณ์ก่อนแล้วก็หลังเขาเสียชีวิต หลังเขาเสียชีวิตเขาถาม เบน พ่อคนพ่อคนนั้นว่าตกลงคุณโทษ เบนนี่หรือเปล่า เบนนี่ฮินหรือเปล่า ว่าเขาหลอกลวงคุณบอกไม่ ไม่โทษเลย เขารักมีความรักพยายามที่จะนั้นมากที่สุดแล้ว ไม่โทษเลย แต่เขาถามคำถามต่อไปที่ผู้สื่อข่าวถามว่า แล้วคุณโทษพระเจ้าหรือเปล่า ที่ทำให้ลูกคุณตาย เขาเงียบนะครับ เขาเงียบนะครับ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งร้ายแรงที่เบนนี่กำลังทำ ที่ทำให้พระนามของพระเจ้าเสื่อมเสีย เขาโทษนะครับ แต่เขาเขาพูดไม่ไม่เต็มปาก เขาบอกก็ลูกเขาเสียชีวิต ถ้าเราไม่โกรธนะครับ เราควรโกรธนะ ว่าคนที่ทำให้พระนามของพระเจ้าเสื่อมเสีย เพราะการกระทำของเขาเป็นยังไง ให้เราอธิษฐานด้วยกันไหมครับ